เครื่องรางมีไว้แล้วไม่ตาย แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน อักขระ เช่นเสื้อยัน และธงเป็นต้น ลูกอมขี้ผึ้ง ลูกอมประหลอด แหวนสวมนิ้ว แหวนสวมแขนซึ่งทำด้วยผ้า ด้วยเงิน ทอง นาค หรือโลหะต่างๆ หวายคาดเอว ตะบองและมีด เช่นมีดหมอ ปลัดขิก หรือไอ้ขิก และลูกสะกด ซึ่งทำด้วยตะกั่ว ไม้ หรือวัตถุอื่น หนังหน้าเสือ ขี้ผึ้ง สีปาก ของเหล่านี้ลงด้วยเลขยันคาถาและอักขระ เว้นแต่ลูกอม ขี้ผึ้ง สีปาก และลูกสะกด ส่วนปลัดขิก เคยเห็นมีหลงบ้าง ไม่หลงบ้าง คาถาและอักขระต้องลงอักขระขอมจึงจะขลัง ส่วนเลขลงเลขไทย เช่นยันตรีนรสิงเห หรือตรีสิงเหเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เมื่อปลุกเสกแล้ว ย่อมเกิดความศักดิ์สิทธิ์ คือความขลัง มีพลังสรรเสริญ เครื่องรางและเครื่องปลุกเสก ซึ่งโบราณผูกไว้ว่า ตะกรุดโทนต้นทุน หลวงพ่อจุ่นวัดแจ้ง ลูกประดู่ทองแดง แช่น้ำก็เดือด หลอกเหลาอย่าเลย มันไม่เคยกินเอ่ยเลือด ตัวอย่างเครื่องรางที่เชื่อกันว่าอยู่ยงคงกระพัน เช่นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี เป็นที่นิยมอันดับหนึ่ง ในบรรดาตะกรุดหาได้ยากมาก สนนราคาก็สูง มงคลสวมหัว หลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้น แม้แต่พระเครื่องที่เชื่อกันว่ามีอิทธิคุณ ก็เป็นเครื่องรางอีกประเภทหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพระที่ปั้นด้วยดินผสมว่าน พระพิมพ์ด้วยโลหะ แล้วแต่เกจิอาจารย์องค์นั้นจะคิดขึ้นมา พระแกะสลักด้วยไม้ เช่นไม้โพ ไม้จัน ไม้รัก แม้แต่จากงาช้าง เขี้ยวเสือก็มี ซึ่งพระเครื่องบางองค์ เชื่อกันว่าเป็นที่เลื่องลือทางด้านคงกระพันแคล้วคลาด โดยเฉพาะพระปิดตา หรืออีกชื่อหนึ่ง พระมหาอุด มีทั้งที่เป็นพระผง และพระที่ทำจากเนื้อโลหะ เหตุที่เรียกว่าพระปิดตา เพราะลักษณะของพระปิดตา ที่เป็นพระที่มีมือปิดตา จมูก หู หรือที่เรียกว่าทวารทั้งเก้า อาจจะให้ผู้ที่บูชานั้น ระวังต่อรูป รส กลิ่น เสียง ที่จะเข้ามาทางทวารทั้งเก้า ให้มีสติมั่นคง แต่ในวงการนักเลงพระ ต่างเชื่อกันว่า เมื่อสวมใส่แล้ว มักมีเรื่องมาหาอยู่เสมอ หรือเชื่อว่า พระปิดตา เมื่อขึ้นคอบูชาแล้ว จะทำให้แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน ดูเหมือนว่าจะเป็นพระเครื่อง ที่พวกเสือต้องขึ้นคอบูชากันเป็นประจำ ตัวอย่างพระปิดตาที่พวกเสือชอบห้อย เช่น พระปิดตา แร่บางไผ่ หลวงปู่จันทร์วัดโมลี จังหวัดนนทบุรี ที่ขุนโจรชื่อดังอย่างเสือจำเรียง บางมณี และเสือผาด แก้วสนธิ ยังต้องขึ้นคอบูชา กล่าวกันว่า ราคาของพระองค์นี้ ราคาสูงถึงเลข6หลัก พระปิดตาเนื้อผงขาว ผสมว่านยา หลวงปู่จีน วัดท่าลาดเหนือ จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่เสือไหลพระภูมิ และเสือทียุทโธ ขุนโจรย่านชายฝั่งทะเลตะวันออก นำติดกายตลอดเวลาเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพิธีทางไสยศาสตร์ ที่เชื่อกันว่า เมื่อผ่านพิธีนี้แล้วจะอยู่ยงคงกระพัน เช่นการทำพิธีที่สำนักวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง ในอดีต สำนักแห่งนี้ โจรแห่งบ้านดอนทราย รวมทั้งขุนพันดาบแดง ซึ่งเป็นศิษย์เอกแห่งวัดนี้ ซึ่งมีการทำพิธีแช่ว่านยา ถือเป็นส่วนสำคัญที่สุด พอเสร็จจากการแช่ว่านยา ก็ขึ้นมากินเหนียว คือกินข้าวเหนียวดำ ต่อด้วยกินมัน คือกินน้ำมันงาดิบ ซึ่งเป็นน้ำมันงาปลุกเสก แล้วใส่ว่านยา ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งของเครื่องรางเท่านั้น ในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์จะมีจริงหรือไม่ ก็ต้องพิจารณากันเอาเอง ต้องขึ้นอยู่กับความศรัทธาของผู้ที่บูชา แต่ก็เห็นเสือหลายรายที่มีเครื่องรางประดับกาย ต้องพบกับความตายอยู่เสมอ